ครับสำหรับครั้งก่อนนั้นที่ได้โพสต์ถามไปนะครับว่า เหรียญหายไปไหนนะครับ สรุปว่าก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ คือว่าแถบเครื่องมือหายไปเฉยๆ และวันนี้ก็ มีการคืนให้มาแล้วนะครับ <laughs> ดีใจครับดีใจกลัวจะได้นะครับ ก็ยังไม่ถึงบาทเลยนะครับเพิ่งได้ เท่าไหร่เอง ยังไม่ถึงบาทนะครับ <laughs> นี่ก็เป็น ครั้งก่อนนะครับ ก่อนที่แถบเครื่องมือจะหายไปนะครับ ก็มีผู้ติดตามที่ พันแปดร้อย และตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่มาช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือภาพเครื่องมือที่เฟซส่งคืนมาให้นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับเราก็ได้ ศูนย์จุดเก้า เหรียญแล้ว